สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับกอมาเชียร์เช่นเคยครับพี่น้องเนาะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกสิบแปด ครับ เอาคลิปนี้ครับผมกอมาเชียร์ก็จะมาตามต่อแนวทางตัวเลข พ่อสออุบลครับเป็นเลขล่างนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ พอจะให้แต่เลขเด่นครับพี่น้องเนาะเลขเด่นบนครับแต่ว่าก็กอดข้อกันลงล่างเกือบจะสูงงวดครับผม ครับแล้วก็มีงวดว่างหันละครับผมพอทรงหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างมาให้กับ กอมาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ว่างหันออกตกกลับเด้อครับผม ครับเข่าหกศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับเป็นเลขล่างพ่อสออุบลครับ เอาคลิปนี้มาแล้วครับผมพอส่งมาให้แล้วเป็นเลขล่างครับผมไป รับชมรับฟังน้ำกันเป็น แนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะหนึ่งกรกฎาคม หกสิบแปดครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนนะครับพี่น้องเดี๋ยวกลับมาเชียร์จะมานำเสนอให้พี่น้องซี่ได้รับชมรับฟังกันครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันพอสออุบล เพิ่นให้เลขล่างไว้จังใดครับผมครับแล้วก็เลขที่จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไปในมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นหรือว่าต่อๆไปครับพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ในช่วงที่ว่าเซียนเพิ่นกำลังคำนวณอยู่เด้อครับผมก็มาเชียร์ก็จะ มาตามตัวนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผม เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อสออุบล เลขล่างตรงๆครับผมก็มาเชียร์ก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมแล้วก็ ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับผม แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือว่าหูน้ำชัยครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเลขล่างพ่อ สออุบลครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับผม เลขล่างของพ่อสออุบลที่เพิ่นส่งให้มาเป็น งวดแรกครับผมงวดว่างหันครับ ปกติเพิ่นจะให้แต่เลขเด่น บนครับพี่น้องครับ เพิ่นให้หลักสิบล่างไว้สองสี่หนึ่งหก เน้นหนึ่งกับหกครับผมแล้วก็ หลักหน่วยล่าง ศูนย์เก้าแปด เน้นศูนย์อ่าตัวที่ครับผมอ่าเลขหลักหน่วยผมบ่ได้เน้น เน้นหนึ่งกับหกครับ นี่แหละครับผม เข้า หกศูนย์ครับออกตัวกลับเด้อครับผม แล้วก็ที่ลงคลิปไปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องครับ เพิ่นแถมเลขล่างให้คือหนึ่งกับสองได้อครับผมหนึ่งกับสอง งวดนี้ได้อครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน ครับ สำหรับอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาเชียร์จะมานำเสนอนี่พ่อบ้านดุงอ่าปู่บ้านดุงครับผม ปู่บ้านดุงนี่ก็ เป็นเลข อ่าเขาเด่นบนเด้อครับผมเด่นบนคือว่าไปลักลอยครับพี่น้องเนาะ ปูประกบให้สามเก่าเป็นคู่ทางครับผม ปู่บ้านดุง อาจารย์แกงระยองนี่ครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ก็ อ่าคอมเมนต์มาขอ ด่วนคือกันครับผมสำหรับอาจารย์แกงระยองนี่ เลขตัวนี้เพิ่นจะเข้าสองตัวตลอดเด้อครับผม ครับบ่เป็นส่วนมากจะเป็นคู่ทางครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นจะเข้าสองตัวตลอด เนี่ยครับผมเบิ่ง เลขเด่นที่เพิ่นดึงมากก็ต้องติดบนอยู่แล้วครับผม แล้วก็ ชุดนี้ก็ ไม่มาถึงสามตัวกับเขาเด้อครับพี่น้องนี่แต่ว่าอันนี้มาสามตัวเลยครับผมนี่ถือว่าพลาด สองสามเก้า เป็นเลขเด่นได้เด้อครับผมนี่แถวนี้ ดับสามตัวบนหกเอาอยู่ครับ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มักล่อตัวนี้แหละครับผม เลขไม่มาด้วยกันล่างครับเลขไม่มาด้วยกันล่าง เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อเซียนสมุทรสาครครับผม เลขล่างสองสูตรนี่ของเพิ่นนี่ เอาไว้มาเทียบครับพี่น้องเนาะ ประกบคู่เอามาพอชลบุรีมาตัดก็ได้ครับผมเลขล่าง เลขบนเพิ่นหลุดได้ครับผมแต่ว่าเพิ่นว่างลักหน่วยไว้สอง เลขล่างเพิ่นให้เก้าสองขึ้นบนครับ เด่นล่างติดศูนย์ เซียนสมุทรสาครนะครับผมเพิ่นมาใหม่ อาจารย์สายบุญครับผมเลขติดล่างเข้าที่ศูนย์ครับพี่น้อง ครับแต้มล่างเข้าที่หกครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับพี่น้องเนาะแล้วก็อาจารย์ก็มีเลข สายวิ่งนะครับผมสายวิ่ง เข่าล่างเลยครับผมหกศูนย์ศูนย์หก เลขสายวิ่งมีสองสายเลยครับผม อาจารย์สายบุญวัดป่าครับ น่าจะเป็นมือนี้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาเชื่อติดตามอาจารย์ เอามาเบิ่งเลขของ พ่อสออุบลครับผมเลขล่างเด้อครับพี่น้องเลขล่าง ครับหลักสิบล่างเพิ่นก็ว่างไว้สี่ตัวคือเก่าครับผมศูนย์ห้าหนึ่งสอง ครับศูนย์ห้าหนึ่งสอง ว่างานเพิ่นเน้นหนึ่งกับหกเข่าหกแล้วครับผมแต่ว่าไปหลักหน่วยงวดนี้หนึ่งกับสองที่เก่ามาเชียร์ลงไปแหละครับผมครับเป็นตัวเด่นของเพิ่น ครับเพิ่นก็เด่นหลักสิบหนึ่งกับสองแล้วก็หลักหน่วยศูนย์เก้าแปดเน้นเก้ากับแปดครับผม พี่น้องที่จะเร่งหรือว่ามองไปที่เลข อ่าเด่น หนึ่งกับสองก็ได้ได้ครับผมเพื่อมา อ่าวิ่นประกบใส่กับศูนย์เก้าแปดนี่ก็ได้คือกันครับ ถ้าเร่งไปที่หนึ่งกับสอง ตัวเด่นของเพิ่น ก็จะอยู่แถว สองแถวสุดท้ายได้ครับผมครับเอาชุดเต็มครับพี่น้องเนาะสองตัวล่างชุดเต็ม ศูนย์ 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 เก้า ศูนย์ แปดครับผม ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด สองศูนย์ สองเก้า สองแปดครับ ถ้า จะเน้นตามที่เลขหลักสิบเพิ่นเข่าหกว่างหันได้ครับผม ก็จะอยู่แถวที่ สามครับพี่น้องเนาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด สองศูนย์ สองเก้า สองแปดครับ นี่วิเคราะห์เลยครับพี่น้องครับ แบบชุดเต็มยังไม่ได้เอาเลขดับมาตัดครับผม พ่อสออุบลว่างหันเข้า หกศูนย์ออกตัวกลับแต่ว่าเพิ่นเน้นถือตัวแล้วครับผมเพิ่นเน้นหกลาง หนึ่งกับหกลาง งวดนี้ หนึ่งกับสองครับผม นี่แหละครับผม ชุดเต็มสิบสองคู่ ถ้า เบิ่งจากตัวเน้นจะเหลืออยู่หกคู่แล้วครับพี่น้อง คือหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปดครับผมเพิ่นเน้นหนึ่งหลักสิบแล้วก็ สองศูนย์สองเก้าสองแปดเพิ่นก็เน้นสองหลักสิบ ถ้าย่นลงไปอีกครับผม ก็คือสิเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเก้าสองแปด ตามตัวเน้นของเพิ่นครับพี่น้องเนาะสี่ตัว นี่แหละครับผมเลขล่างพ่อสออุบลครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะเลขล่างพ่อสออุบล ครับสำหรับเลข เด่น บนล่างของเพิ่นก็มาเชียร์ลงไปแล้วได้ครับผมบ่ได้เอามาสรุปให้เบิ่งในคลิปนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี สามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้ได้ครับผมเลขพ่อสออุบลครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะแล้วก็ก็มาเชียร์ก็จะมานำเสนอเป็นระดับต่อไปที่ได้มาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์สายบุญอาจารย์แกรงและยอง ปู่บ้านดุง ครับอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับก็เซียนน้องคายสิครับผมเลขวิ่งเข่าสองครับผมแล้วก็ โอ้อีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อเซียนสมุทรสาครครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขล่างพ่อสออุบลก็ติดเลขเพิ่นไว้เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเลข เด่นบนหรือว่าเลขล่างของเพิ่นครับผมครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องในงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ